อ่า เอา
ไปมานั่งหนาเตี้ยเลยนะ
ถ่ายถ่ายถ่าย
เตี้ยมึงอยู่ข้างหลังกูเงือดมันไหน กูสิบังมันเบิดอยู่จังหน่อย
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้มันเหลือจะเตี้ยเตี้ยของปูอยู่ข้างหลัง
มามามานี่ละเอราวัณ เดี๋ยวได้เดี๋ยวเป้า
ของเตี้ยต้องอยู่ข้างหน้า
มาแม่มาแม่ จะพาย่างขึ้นได้ไหนมาดิไปขี่ไล่ไร
เอาละบ่ อะไรพ่อน่ะ
บ่มันใกล้ๆเนาะ
ยังต้องซ้ำแหน่มือกล่องก่อน
ไปล่ะมามามา อ่ะ พูดนะมันให้ผมพูดพูดมุมพูดกันก็ได้ตัว เออจะเฝ้า
บ่แม่นบ่แม่น
อืม
แต่งตัวอยู่แต่งตัวอยู่
เอา จุดนั่น
หนึ่งสองสามสี่
อืมเอาเห็นปะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
พี่น่ะปวงมีสั่งเขาว่ามันเป็นปวงเก่าไปปวงเอาไปหมดปวง
อืม เอาไหม
คนละสิทธิ์
เออ
คนละสิทธิ์
เดี๋ยวบ่มีกล้องเลยมือนี่อ่า ฮะไม่ยัง ฮะ
เบิดเบิดบ่
เป็นยังเนาะบ่ได้เนาะ
แบตเตอรี่ป่ะ
ทายหลายๆเออเลย
เอาเออเลยได้ยิน โอ้
เอาปูผ้าปูบ่
ใส่ ยามข่อยได้
ได้เด้อ
ไป ฮะ
กันยึดกระสุนที่ย่างออกกำลังกายเนาะ
เออมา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 สู่ข่อยบ่ มามามาสิพามา อ้าวควรอ่ะ อืม อืม โอ้โหโหโหบูชาดอกไม้ธูปเทียน เอา โอ้ เพิ่นห้ามอยู่ตัวนี้ ไปไปไป วัดถ้ำเอราวัณ ในรอบยี่สิบ ยี่สิบสี่ปี ที่มา โอ้ สถานที่นี้เคยมาถ่ายรูป กับมาล่างประตูน้าพ่อตู้ มาล่างประตูน้าพ่อตู้ อยู่เฮือน มามามา กรีนเฮิร์ต แผ่นจารึกถ้ำเอราวัณ ถ้ำเอราวัณตามประวัติความเป็นมาของถ้ำเป็นอันมรดกทางธรรมชาติแห่งนี้ไม่ในหลักฐานว่าผู้ใดเป็นผู้ค้นพบครั้งแรกเมื่อใด แต่ปรากฏว่าชาวบ้านเรียกถ้ำแห่งนี้ว่าถ้ำช้าง ตามชื่อของภูเขาคือถ้ำภูผาถ้ำช้างต่อมาพระครูปลัดฟัน ปาเรสโกได้ธุดงค์มาพักปฏิบัติธรรมอยู่ที่เชิงเขาท่านเห็นว่าเป็นที่เหมาะสมต่อการทำความ เพียรบำเพ็ญภาวนาจึงได้ศรัทธาบริจาคทรัพย์สร้างช้าง ช้างปั้นเอราวัณ เอาไว้ตรงเชิงบันไดขึ้นจึงเรียกถ้ำ ชื่อวัดใหม่ว่าวัดถ้ำเอราวัณและเรียกชื่อ ของถ้ำว่าถ้ำเอราวัณ เพื่อให้สอดคล้องกันจึง ชื่อว่าวัดถ้ำเอราวัณมาจนเท่าทุกวันนี้ผู้ที่มาเที่ยวเห็นทีหลังจึงเรียกชื่อนี้ตามๆกันไปเรื่อยๆเนื่องจากเป็นชื่อที่ไพเราะมีความหมายตามวรรณกรรมที่พื้นบ้านพื้นเมืองของชาวอีสาน เรื่องนางผมหอมนั้นคำว่าถ้ำช้างผาถ้ำช้างหรือวัดถ้ำช้างจึงไม่ค่อยรู้จักกันในปัจจุบัน นอกจากคนในพื้นที่ใกล้เคียงและคนเก่าแก่ที่ นับถือมาก่อนเท่านั้น มาโลดนะ
แม่ไม่เย็นอยู่หันมา
เอา
ว่าดังก็
ผู้ใด <laughs> ผู้ใดจะขึ้นไหวบ่ มีห้าวจับอยู่เหนียว ข่อยบ่ได้จับห้าวได้นี่ อ่า ข่อยบ่ได้จับห้าวได้นี่ บ่ได้จับห้าวได้นี่ จับห้าวจับห้าว จับราวจับราว ไปย่างก่อนเจ้า <laughs>
นี่รักไส้ใกล้ละ
โอ้
ลุงมาทั้งนั้น
<coughs> หาเบิ่งนามสกุล คน มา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  เออก็มีเบิ่ละกะตำบลหกสีดิเห็นบ่เนี่ย กุเลือคำ แสงจันทร์อำเภอพังโคน บึงโน่เออสองร้อยห้าสิบบาทในสมัยสองพันห้าร้อยเท่าใดนี่ ทำไมคู่มือนี่ก็หวย บ้านทงประกาศเห็นบ่ ตำบลโพ้นสูงถวายสองร้อยสิบหกบาท สองร้อยสิบหกบาทสมัยตะกี้นั่น ทองคำทองคำบาทหนึ่ง ทองคำบาทหนึ่งสี่ร้อยก็บาทเท่านั้นเด้นี่สมัยนั้นไม่ได้ไป เบิ่งรุ่น
ตอนเล่าซื่อๆหรอก
พูดอ่ะ น้องหาน
อ้ายได้เมียอีก
กลุ่มพะว่า
ขึ้นมาหอนนี่ได้เมียอีกสอง
กรุงเทพ บางสะพุง เบิ่งดู <laughs> ว่าคนละความดิ <laughs> พูดอ่ะงามบ่พูดอ่ะ ฮะ
อ้ายขึ้นหอนนี่ได้เมียอีกสอง
เอา มา เออนี่อ่ะท้ายรูปดิ โอ้ได้การได้การ โอ้แต่ว่าเพิ่น มีต้นไม้บัง ปาดนี่เดี๋ยวทางเข้ามา พูดอ่ะ แม่นบ่นี่เข้ามานี่บ่ โอ้บ่แม่นเข้ามาทางพี่ดินี่ ทางพี่นั่นเต้น เนี่ยไม่ <laughs> คือนอนมานำรถจนนั่นนอนนี่เนาะ เฮ้อ เออกะเศร้าก่อน นี่ดิ มันตะบักนี้มันยังบ่ มันมีสี่ขามันเลยบ่ยันเลย ยี่สิบสองกันยายนสองห้าหกเจ็ด ในรอบยี่สิบกว่าปี ถ้ำเอราวัณ ตำบลเอราวัณอำเภอ หน้ากลางบ้านหนองบัวลำพูโห นั่นเต้นไหมเห็นป่ะเห็นป่ะ นะ อะไรเห็นบ่เพิ่ง พูดอ่ะ อ่าได้ได้ได้บัด
อีหยังปูนั่น
อยากได้
ฟังคือห้างไง
งอกออก
เพิงไหม
แต่ห้างนี่ที่ห้างพี่ไง
เพื่อว่าว่าเยอะเพิงนี่น่ะน่ะนั่นน่ะพูดอ่ะ
ห้างซื้อหัวเฮานี่ห้าง
อันที่น้ำหยดลงมาอีหยังนี่ปู
เออ ฮะ เพิง เอาพี่ เอาไม่ยังล่ะ คือดังแน่นั่น โอ้ นี่เอาคือดังยิ่งสั้น คือดังบ่มวน บาทไหน ไป เอาเอาไปเด้อผู้เดียวเด้อผู้เดียวเด้อ ขึ้นมาขึ้นมา กฎระเบียบเข้าไปในถ้ำเด้อบัดเด้อ เอา ถ่ายมาบัดเดี๋ยวเพื่อได้ถ่ายรูป ขึ้นไป นี่พระพุทธรูปองค์ที่ เลี้ยวมาแต่หนทางไงทั้งพูนที่เห็น ถ้ำเอราวัณ ปีสองพันยี่สิบสี่ มานี่สมัยมาคารวะ หลวงปู่บุญจันทร์ ผ้าพอผ้าแม่มาสมัยตะกี้ เอากราบบัดนี่มากราบเลย กราบหลวงพ่อเอาคือถือค้อนพร้อมบัด <laughs> เฮ้อ ฮอดแล้วบ่พี่ มามามาพี่ มากราบหลวงพ่อพี่ หลวงพ่อ เอาโอ้ยมันบ่ดังเออมันแตกแล้ว นี่ถ้ำเอราวัณ เอราวัณเนี่ยเป็นชื่อของช้างของพระอินทร์ ของพระอิศวรมีอยู่สามเศียร หัวช้างเอราวัณ ก็เลยตั้งชื่อถ้ำตามนี้ ให้เป็นถ้ำเอราวัณ เป็นหินปูนเป็นภูเขาหินปูน ที่อยู่ในเทือกเขาภูพาน is ภูพาน um, around the Udon Thani Sakon Nakhon province, Northeast Thailand is for the uh, has uh, agriculture of uh, the the rock of the cave in here that Erawan cave. มามามาบัดนี้มา เออหลวงปู่เอ้ย มาแล้วเด้นี่ มามามา เออเอาคือบ่ขึ้นไปกราบดีๆโลดก็ขึ้นไปนี่ เออไป ถอดเกิบเลยย่างเข้าไปมันจังบ่มึน มันจังได้หยุม มาเช้าแล้วก็อยู่หันละสนาว เออ About this high of uh, in here. มาบ่ต้องใส่บ่ต้องใส่มันจังบ่มึน นี่บ่ต้องใส่ดอกมามามา เอา บ่ใส่ดอกแห้งบ่มึนแห้งมึน <coughs> บ่ใส่แห้งมึนบ่
ต้องมีอันกัน
โธ่ <coughs> เอราวัณ เอา หินปะการัง อ่ะ โอ้ ไก่ไปไก่มาซื้อตัวนี้ ไก่ไปไก่มาบ่ได้มาจักเทื่อ เอา มามามา ระวังเด้อ มันมากก็จะมึน โอ้บ่ใส่รองเท้าแหงมึนไปเฮ้ย <laughs> เออมามามา เขาไม่ได้ทำมาไหนมาร้อยเมตรวะนี่บ่ใส่กระยุหุ่นละ
ปารีผู้ไปสู่ที่เป็น
เออ
นี่นี่มาตรงนี้
อุ้ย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  อุ้ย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  อืม ไปรถ อืม โอ้มันมืนเว้ยเฮ้ย บ่ได้ใส่รองเท้าแห้งมืนเลยบัดนี้ ต้องใส่รองเท้า ฟุตบอลเนาะ <laughs> โอ้มาพี่เออ แม่นเหรอเว้ยโอ้ มาพี่เอ้ยพี่ เอราวัณ อ่างหิน เออ it is pool นี่อ่างหินอยู่นี่อ่างหิน แล้วเบิ้งนี่อ่างหินอยู่นี่ แม่นเอามากล่องไปเฮียงแนวคนนี่เนาะ พี่พี่น้ำใสๆดิ ปาด น้ำใสขนาด เห็นแต่หูจองปองว่าบัดนี้เอ้าอ่ะ อ่ะพอได้ขึ้นมาได้บัดนี้ ทำเอราวัณหนึ่งสองสามสี่ รวมอายุได้ประมาณสองร้อยกว่าปี
ให้มันอ่านเงินที่ก็บ่ ก็บ่เครียดให้เขาบัดนี้
เนาะ พูดอ่ะ มองนี่เราตะกี้มากอ่ะ มาถ่ายรูปอยู่นี่เมื่อยี่สิบปีที่แล้วนี่
ลีกก็ไป
พูดอ่ะมามามาพี่ เดี๋ยวก็ได้นะมานั่งบัดนี้ เออ พี่พี่พี่ ครั้งหนึ่งในชีวิตนี่ดิถ้ำเอราวัณเห็นปะ One in a life at Erawan Cave เออ ลองดูพูดอะใกล้ โอ้ มองนี่เฮ้ยเพิ่นบ่มาเหรอเนาะเพิ่นบ่ มีบุญคือเฮาเว้ยเฮามีบุญเด้เด้พูดอะ เอา ไปไปไป เออมึงดูพูดอะทางลง
สองสามสี่ห้า
อันนี้วัดเบิ่งก็ได้เด้นี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
แปดเด้อ
นี่แปดแม่นบ่
เก้าก็หมา
อืม ไปไปไป เก้าก็มาหน่อยๆผุนมันยังมาได้ได้เว้ย อืม บ่ได้เอานะมานำ ถ้ำเอราวัณทั้งทิศ โอ้โห โอ้ ไปฮอดมองให้ไล่แล้ว มองมาแต่ ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว เพิ่นบ่ได้เอา กล้องนี้ถ่ายซ้ำ โฮ้โฮ้โฮ้ ลืมคิดพ่อ ใช้เวลาชั่วโมงกว่า ย่างขึ้นย่างลงจะไม่สิจักขันนี่ ทำเอราวัณ มึงดู ย่ามฝน มาแต่ ข้าละวะปูบุญจันทร์ ปู ขันตี คารวะศิริละสังขารปูขันตี เลยมาแวะ ตั้งแต่สามโมง อันนี้หินก้อนน้อยๆนี่แน่ พอรอเคแลมีคนถาม เอามาตั้งไว้ที่หยังมาฉัน กระจัก เขาเอิ้น stupid of people บ่มีแนวเฮ็ดนะได้จับขึ้นมาตั้งไว้ เฮ็ดคือเจดีย์ไว้นั่นว่า <laughs> เขาเจ้าเฮ็ดไว้หยังนี่รู้จักอยู่บ่ นี่นะ เขาเจ้าเฮ็ดไว้ให้หยัง เขาเจ้าว่า stupid of the people คนเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแล้ว แต่ว่าแต่บ่ได้เอาออกไป เก็บออกจากหนทางแล้วมาตั้งไว้ เห็นผู้หนึงเฮ็ดก็เลยเฮ็ดซะเด้นี่ <laughs> ตั้งหิน เทิงภูเทิงเขาที่ไม่เป็นหิน แกรไนต์ หินแกรไนต์ อันนี้เลี้ยวมาแต่ ทาง วังสะพุง หนองบัวลำพูหน้ากลาง สีมองเห็นพุทธรูปองค์นี้ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร ถ้ำเอราวัณ มามามา เอา มันยังคือดังกิ๊กกิ๊กกิ๊ก ฮะ โชคอำนวย สายทอง เอาแตะข่อย เฮ้โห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  ลงลงลง พูดอ่ะ ลงมานี่ก็เป็นร้อยเมตรเลยดิ ร้อยเมตรแล้ว บ่ต้องจับยากเลย อืม ถ้ำเอราวัณ วังสะพุง หนองแวงวานอนนิวาสก็มี สว่างแดนดินธงประกาศเด็ดสองร้อยสิบหกบาท สมัยตะกี้ทองคำบาทหนึ่งสี่ร้อยแปดสิบบาท น้ำหนักบาทหนึ่งสี่ร้อยแปดสิบบาทนี่ <laughs> ตอนเพิ่นมาเฮ็ดนี่ บุญชูเหลืองตระกูลคุ้มสีเมืองหนองคายโอ้คุ้มสีเมือง อันหลวงปู่ วัดสีเมืองตัวนี้ ร้านธรรมขันธ์โอสถสามร้อยบาท เออนี่ได้กระเทียมตั้งสิตัว
จะไม่ปุ่มหง
บ้านตาลน้ำแทงคำส้นนี่ สามร้อยสี่สิบเอ็ดบาท <laughs> โอ้เป็นประวัติศาสตร์เด้อนั่นนี่เนาะ เอาก็มีละก็ยังมาห่วย
พระครู
สองพันห้าร้อย
พระครูด้วยนะ พระครูสองร้อย
เบิ่งพระคู่ใด
มาดิร้อยสิบ
ผู้เวียงพระคู่ญาตินาท่าล่าลัดลูกหลานจังหวัดเลยสองร้อยบาทนี่เรามรณภาพไปแล้วมั่งปัน
อันนี้พังโคนนี่คณะทัศนาจรพังโคน
เออ
สอง
บ้านบ่อห้างตัวนี้สกุล บ่อห้างคำนาดีทาศิลาก็มี สมัยตะกี้ สมัยตะกี้ทองคำบาทหนึ่งเนี่ยนะ น้ำหนักหนึ่งบาทเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบบาทเนี่ยสมัยเพิ่นมาเฮ็ดนี่ ขึ้นทั้งคู่มือนี่ก็สิ ห่วยสามหมื่นพุ่นแล้วนี่ เขาเปรียบเทียบราคาทองคำ ตะกี้เพิ่นมาเฮ็ด
แต่สมัยนี้ให้เข็มเลยนี่
เออหินไข่แขละ
เอาเป็นหินคู่ทุก
นี่ หินไข่แขมาเติมน้ำโขงมาได้บ่ทันได้มี เทคโนโลยีมาระเบิดผู้เอาหินผู้มาใส่ดิ
โอ้
อีกอีกอีกไป
เก่งมาก
พูดอ่ะพูดได้ล่ะ อ๋อ ลงแล้วบาท อีกร้อยเมตรก็ฮอด โอ้โหโห พุ่น อืมอืมอืม
แน่นอนกินแซ่บ ย่างสมบูรณ์ แต่มันก็มีเลย
ถ่ายเอาไหมมันมี สุวรรณโพสี มามาเบิดตัวบ้านเฮานะมึง ประเสริฐแสง บุญจุน
เที่ยวประเสริฐ
สกุลผ้านิช ตันประเสริฐก็มีนั่นสืบประเสริฐพุ่นอ่ะ ระวังเด้อ ลมบัดจอดดิบัดนี่ ลมบัดจอดเอา ประมาณ สองกิโลครึ่งมื้อนี่ ย่างเดี๋ยวเบิ่งได้เช็คในแอปอีก ถ้ำเอราวัณ พูดอ่ะมีหอดเสือหอดสร้าง เอา ถ่ายแล้วบ่รูปนะมื้อนี่ ฮะ โอ้ มาแต่บ้านได้มาแต่บ้านได้นะ <laughs> นะ มาแต่บ้านไหนเนาะเจ้าบ่ขึ้นไปน้ำเว้ย คันเจ้าขึ้นไปน้ำนี่ห้วยเศร้าขา